กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนขายของต้องมีมาตรฐาน เอ ไฟแช็กนี้ว่าจะขายเท่าไหร่ลีนะ
อ้าว ปกติขายเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นแหละเฮีย
อืม แต่ทุงมาถูกมากเลยนะอ้วกลัวขายราคาปกติเลี้ยวคนอื่นเขาว่าอ้วค้ากำไรเกินควรอ่ะ
ทำไมมันมาถูกล่ะ ไม่ใช่ยี่ห้อเดิมเหรอ
อย่าไม่ใช่ยี่ห้อเดิม มันไม่มียี่ห้อ ไม่มีตาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนกับยี่ห้อเดิมที่ซื้อมาขายอ่ะไอ้ยา
กฎหมายบอกไว้ว่า สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันของประชาชน เช่นไฟแช็กต้องมีมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมหรือมอกรับรองนะคะ ไม่อย่างนั้นขายไม่ได้ค่ะ หากตรวจสอบพบว่าผู้ประกอบการไม่ทำตามจะต้องถูกลงโทษ จำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำคุกทั้งปรับเงิน ฉะนั้นก่อนจะขายของอะไรต้องตรวจสอบว่ามีมาตรฐานรับรองหรือไม่ด้วยนะคะ
จี้เดียวว่างั้นว่าเอาไปคืนเข้าดีกว่า เกือบโดนตำรวจจับแล้วไหมล่ะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้